ตรัสกับ ครูใหญ่คนนั้นก็บอกว่ากล่องยานี้ ให้เอาไปให้ชุมชนด้วยประชาชนด้วยถ้าเขามาขอเขามีปัญหาด้านสุขภาพว่าอย่างนี้แล้วก็เอาไว้ใช้ในโรงเรียน นะคะเป็นยาสามัญประจำบ้าน
หลายสิบปีก่อน การสาธารณสุขของบ้านเรายังมีปัญหาอยู่มากมายทำให้เกิดโรคติดต่อและโรคระบาดครั้งใหญ่หลายครั้ง แต่เราก็รอดมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานไว้มากมายแล้ว วิธีการที่ทรงแก้ปัญหาเป็นศาสตร์ที่เราทุกคนควรศึกษา
โรงพยาบาลค่ายกาวิละช่วงนั้นมีคนไข้มากเป็นพิเศษ เพราะคณะแพทย์ในโครงการพระราชดำริสายการแพทย์ได้ตามเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาให้การรักษาพยาบาลชาวบ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ทำไมกลัวไหมคะ คือการผ่าตัดนี่มันจะไปเอ่อแก้เรื่องแก้วหูทะลุนะคะ แต่ว่าเรื่องเสียงดัง
ย้อนหลังไปกว่า ห้าสิบ ปี นับแต่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ธุรกันดาร จะมีแพทย์หลวงตามเสด็จเพื่อรักษาเฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพาร แต่ภาพความเจ็บป่วยของราษฎรที่เบื้องพระพักตร์ ทำให้มีพระราชประสงค์ให้แพทย์หลวงหันไปเยียวยาประชาชนของพระองค์
คนกับมารักษาหลายไผไผไข้ไผป่วยให้มารักษานะครับเพิ่นที่ประกาศบอกเลยพอเพิ่นเสด็จมานี่เพิ่นที่เอาแพทย์หลวงมาพร้อม ครับ
ต่อมา ส่งพบผู้เจ็บป่วยเฝ้ารอรับเสด็จเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพระราชทานหน่วยแพทย์ต่างๆ ทั้งแพทย์ทั่วไปและแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขา มีผู้ป่วยหนักหรือผู้พิการจำนวนไม่น้อย กลายเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์
ดอยบางอันเนี่ย คือคนธรรมดาไปไม่ได้เพราะว่าอันตรายอะไรอย่างนี้นะฮะ และ เขาก็ลำบากคนที่ไม่สบายอย่างเงี้ยก็ไม่มีหมอไปนี่ ก็เลยทรงตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปไปลงไปรักษาชาวบ้าน
ความเจ็บป่วยของราษฎรที่ทรงพบนั้น มีบันทึกไว้ถึงพระบรมราชวินิจฉัยว่า ส่วนใหญ่มาจากสาเหตุหลัก คือราษฎรยังขาดความรู้ด้านสาธารณสุข ตั้งแต่เรื่องของโภชนาการ การดูแลเบื้องต้นเมื่อเริ่มเจ็บป่วย ประกอบกับสถานพยาบาลยังมีไม่ทั่วถึง ปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นต้นเค้าของโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์
โรคฟันของเด็กที่พบในชุมชนของเรานะคะ
เมื่อตัวแทนหมู่บ้านที่อ่านออกเขียนได้ ได้รับการฝึกอบรม การตรวจ การรักษาพยาบาลเบื้องต้น ความรู้ทางโภชนาการและสุขอนามัย ทำให้ช่วยบรรเทาปัญหาความเจ็บป่วยแก่ราษฎรในถิ่นทุรกันดาร
มันก็ดีต่อสุขภาพ แต่ว่ามันจะไม่เห็นทันทีนะครับ แต่ว่ามันสามารถจะควบคุมได้
ปัจจุบันยังมีการดำเนินการตามแนวพระราชดำริอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชนบท ภายใต้ชื่อโครงการ
ถ้าอยู่ในสีแดงก็คืออาหารระดับสองเริ่มอันตราย
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ชื่อย่อว่า อสม ใช้เกณฑ์การคัดเลือกอาสาสมัครหนึ่งคนต่อ สิบห้า หลังคาเรือน
ตอนแรกๆที่เป็นเนี่ยต้องใช้ปอดเหล็กด้วยคุณลองคิดดูปอดเหล็กต้องส่งมาจากเมืองนอกของเราประดิษฐ์เองไม่ได้
เนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อปอดเหล็กหรือเครื่องช่วยขยายปอดให้แก่โรงพยาบาลศิริราชเป็นเบื้องต้นก่อน
ต้องรักษาในน้ำในความแรงของน้ำแต่แต่ก่อนนี้ใช้มอเตอร์เลยนี่ยิงน้ำปุ๊บปุ๊บไปเนี่ยนะเพื่อจะฟื้น ส่วนต่างๆของกล้ามเนื้อของร่างกายทั้งแขนทั้งขา
ด้วยเหตุที่ต้องใช้งบประมาณมาก จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิต ประกาศรับบริจาคจากประชาชน ตั้งเป็นทุนโปลิโอสงเคราะห์เพื่อใช้บำบัดและจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์รักษาโรค พร้อมพระราชทานอาคารวชิราลงกรณ์ธาราบำบัด สำหรับการบำบัดผู้ป่วยด้วยน้ำ ซึ่งปัจจุบัน คืออาคารมหาวชิราลงกรณ์ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นเอง
ประชาชนเนี่ยตามตลาดต่างๆก็ถูกรบกวนด้วยโรคเรื้อน อย่างสมมติว่าที่ขอนแก่นเนี่ยเด็กนักเรียนสวยแต่พอเรียนไปเรียนไปเนี่ยพอถึงม หกปั๊บ นิ้วเนี่ยหลุดไปทีละข้อ เพราะโรคเรื้อนกิน ในที่สุดนิ้วด้วน นิ้วเท้าก็เหมือนกันนิ้วเท้าก็ด้วน
ในครั้งนั้น อธิบดีกรมอนามัยได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถึงโครงการควบคุมโรคเรื้อน ต้องใช้เวลาถึง สิบสอง ปี
พี่หัวก็ทรง ขอร้องว่าขอให้เร็วขึ้นได้ไหมเขาก็บอกจะจัดได้เร็วขึ้นก็ต่อเมื่อว่าจะได้พระราชทานสถาบัน สำหรับอบรมเจ้าหน้าที่ก่อน และ ศึกษา วิจัยเกี่ยวกับเรื่องโรคเรื้อนเนี่ย นะโดยตอนนั้นมีทั้งเยอรมันมีทั้งญี่ปุ่นมาช่วยกัน ก็จะทำได้ภายในแปดปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้เร่งดำเนินการทันที สถาบันราชประชาสมาสัย อันเป็นนามพระราชทานจึงกำเนิดขึ้น และได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่ง ทรงวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เอง
ถนนไปไม่ถึง ตอนนั้นก็มีชื่อวัดกลางสวน อยู่ที่พระประแดงเนี่ย นะ พระยังรังเกียจโรคเรื้อน หมอที่รักษาโรคเรื้อนก็ไม่ให้ผ่าน
สองปีต่อมา สถาบันราชประชาสมาสัยก่อสร้างแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดด้วยพระองค์เองอีกเช่นกัน
พระท่านก็มีความรู้สึกเลยว่าโอ้เมื่อตอนพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์ต้องเสด็จโดยเรือพระที่นั่ง เอาเรือไปจอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแล้วก็ทรงขึ้นสะพานไปทรงวางศิลาฤกษ์แล้วกลับทางเรือ ทีนี้พอสร้างเสร็จสถาบันราชประชาสมาสัยก็กำหนดจะเสด็จพระท่านตัดถนนเลย พระวัดกลางสวนเนี่ยตัดถนนถวายขอให้เสด็จมาทางรถยนต์แล้วทรงเปิดถนนเลย
การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น บรรดาแพทย์ต่างก็เป็นกังวล เกรงว่าจะทรงติดเชื้อจากผู้ป่วยโรคเรื้อนที่เฝ้ารอรับเสด็จอยู่ด้วย
ถามว่า แล้วท่านทรงรู้สึก รังเกียจไหมต่อคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยหูนาตาเร่อ นะมือดุดมือด้วน เท้ากุดอะไรพวกนี้ นะ ผมก็บอกว่าเนี่ยถ้าท่านทรงรังเกียจท่านก็ไม่เสด็จมา
การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถาบันราชประชาสมาสัยในครั้งนั้น นอกจากเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน ถึงทัศนคติที่จะพึงมีเมตตาแก่ผู้ป่วยโรคเรื้อนแล้ว ยังทรงสนับสนุนการกายภาพบำบัด และตกแต่งศัลยกรรมในรายที่รักษาจนหายดี ในครั้งนั้น ทรงสังเกตเห็นเด็กซึ่งมีผู้ทูลถวายรายงานว่า เป็นบุตรของผู้ป่วยวิ่งเล่นอยู่ในโรงพยาบาล
เสร็จแล้วพระเจ้าอยู่หัวอ้าวแล้วไม่ไม่เรียนหนังสือเหรอ นะบอกว่าไม่ได้เรียนเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยแต่ละโรงเรียนก็จะรังเกียจก็ไม่รับ นักเรียนเหล่านี้ไม่รับเด็กเหล่านี้เข้าเรียน
ถามว่าจะตั้งโรงเรียนได้ไหม เขาก็บอกไม่ใช่ธุระที่จะตั้งโรงเรียนสำหรับเด็กที่เป็นโรคเรื้อน นี่เป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข คือโยนกล่องไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับเรื่องยายกับตาปลูกถั่วปลูกงา โยนกลองกันไปเรื่อยๆ